พี่ปูสวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปู คิดถึงพี่ปูที่รักพี่ปูที่รักสวัสดีค่ะพี่ปูที่รัก พี่นัทพี่นัทสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้มาเช้าก็เลยขึ้นทักทายหน่อยไม่ได้ขึ้นนานแล้วบ้านนี้ สวัสดีค่ะพี่แลม พี่แพท สวัสดีค่ะ ทานข้าวเช้ากันหรือยังคะ อย่าลืมทานข้าวเช้ากันนะคะ พี่แรมขอบคุณนะคะ พี่แพทขอบคุณนะคะ พี่แพทเดี๋ยว ขอน้องน้องขออนุญาตใส่ เสื้อเกราะให้นะคะ พี่แพท ทักทายกันตามสบายเลยนะคะ บ้านน้องก็เหมือนบ้านตัวเองนะคะ ขอบคุณพี่ปูนะคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนเลยนะคะ พี่แรมบอกน้องน่านน้องน่านพี่ปูรักรักนะคะ พี่นัทสวัสดีครับน้องน่านจ๋า สวัสดีค่ะ พี่นัทจ๋า พี่ปูจ๋าพี่แรมจ๋าพี่แพทจ๋าสวัสดีค่ะ ทักทายกันตามสบายเลยนะคะ พี่แรมบอกติดด่านติดด่านอุ้ยขอบคุณค่ะ น้องเข้ามากับบ้านตัวเองไม่ไม่เห็นด่านเลยพี่แรม น้องแพทกาแฟพี่พี่ปูแจกกาแฟนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดจากพี่นัทค่ะ ขอบคุณ พี่แรมบอกพี่ปูสวัสดีค่ะ พี่ปูก็ยายแรมสวัสดีค่ะ พี่แพทกาแฟมาเลยนะคะ วันนี้แจกกาแฟกันเลยนะคะ ทุกท่าน อยู่ค่ะน้องน่าน โอเค พี่นัทก็สวัสดีครับคุณแพทนะคะ พี่ปูหัวใจกอดกอดมาขอบคุณค่ะ พี่แรมบอกคุณสงวนสวัสดีค่ะ อ่ะพี่สงวนมาเหรอพี่แรม ไหนโอ้นี่ไงขอโทษนะคะพี่ พี่สงวนขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ตัวหนังสือมันเล็กน้องมองไม่เห็นขออภัยนะคะ พี่สงวนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเลิฟสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สงวนนะคะ พี่สงวนน้องขออนุญาตใส่เสื้อเกราะให้นะคะ โอเค น้องใส่ให้แล้วนะเออ พี่ปูบอกเหลือสองร้อยอู้สุดยอดมากเลยพี่ปู มันน้องเข้าไปเมื่อวานน้องได้ยินพี่ปูบอกเหลือร้อยกว่านะพี่ปูตอนนี้เหลือสองร้อยหรอคะ อ๋อพี่ปูกำลังจะขึ้นเลยพี่ปูได้เลยตามสบายเลยน้องก็ขึ้น แค่ว่าวันนี้น้องมาเช้า วันนี้น้องมาเช้าน้องก็เลยขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานแล้ว สงกรานต์อย่าลืมนะคะทุกคนไปเที่ยวสกลด้วยกันนะคะสะใภ้น่านจะไลฟ์สดให้ดูนะ หลังจากวันที่สิบสี่ไปนะคะสะใภ้น่านจะกลับบ้าน จะไปหาแม่นะคะสะใภ้น่านจะไลฟ์บ่อยหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ากลับบ้านแล้วขึ้นไลฟ์บ่อยๆ ใครสะดวกเข้ามาก็มาทักทายกันได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ทุกคนรู้อยู่เนาะว่าต่างคนก็ต่างเป็นวันครอบครัวเนาะเป็นวันพักผ่อนด้วยนะคะ นานๆสะใภ้น่านได้กลับบ้านที ก็เลยจะไลฟ์อยู่กับยายทุกวันนะคะ พี่สงวนบอกพี่ปู พี่ปูสวัสดีครับนะคะ คุณยายแลมก็ตุ๊กตาน่ารักจังค่ะน้องน่าน ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ พี่พี่แลมพี่แลมจำได้ไหม <laughs> พี่แลมจำได้ไหมเอ่ย อันนี้คืออะไรรู้เปล่า อันนี้พี่แลมจำได้ไหม ใครให้มานะ อันนี้น่ะ ใครให้มานะ <laughs> พี่แพทบอกจ้าพี่ปูเดี๋ยวแพทตามไปนะคะ พี่นัทบอกสวัสดีครับ คุณสงวน พี่ปูกับพี่สงวนสวัสดีค่ะ พี่แพทกับพี่สงวนสวัสดีค่ะ พี่สงวนแพตตี้สวัสดีครับ น้องวิบบี้น้องวิบบี้สวัสดีจ้า น้องวิบบี้ สวัสดีจ้า ไหนไหนไหน ถึงไหนแล้วเนี่ย น้องวิบบี้ love หกพี่น่านขอบคุณค่ะน้องวิบบี้ ยินดีกับน้องวิบบี้ด้วยนะคะ น้องวิบบี้ก็ผ่านแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ เราผ่านสมกับที่เราอดทนเนาะ ที่เราขยันทำกันสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาก็ทำให้เราชื่นใจ แม่น้องเล สวัสดีค่ะ แม่น้องเล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายสะใภ้น่านวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ปูบอกเมื่อวานเหลือสามร้อยกว่า เมื่อคืน เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็อีกรอบหนึ่งใช่ไหมพี่ปูลองเห็นอยู่เนาะเข้าไปอยู่ อ่า แม่น้องเลวิบี้สวัสดีค่ะ น้องวิบี้พี่ปูดีค่ะ พี่แพทแม่น้องเลนะคะ คุณยายและแม่น้องเลสวัสดีค่ะ แม่น้องเลลุงสงวนสวัสดีค่ะ พี่สงวนก็นัดสกลสวัสดีครับ พี่นัดขอเสื้อเกาะหน่อยครับ จะไป <laughs> ได้แล้วเอาไปเลยพี่นัท ได้เสื้อเกาะแล้วก็เอาไปโลด จะไปลดทำไมกับภาคใต้เนี่ย เขาเลิกรบกันแล้ว เขาเลิกรบกันแล้วยังจะไปรบกับเขาอีกเหรอฮะพอแล้วไม่ต้องไปแล้วพี่นัทอยู่นี่แหละ น้องวิบี้บอกแม่น้องเลดีค่ะ แม่น้องเลก็พี่ปูสวัสดีค่ะ แม่น้องเลนัทสวัสดีค่ะ น้องวิบี้พี่สงวนสวัสดีค่ะ แม่น้องเลก็หัวใจกดก่อนนะขอบคุณนะคะ น้องบีบีบอกลุงนัทดีค่ะ ลุงนัทสวัสดีค่ะ ลุงนัทเลยใช่ไหมน้องวิวี่ <laughs> พี่ปุ๊ถ้าอัพมา ถ้าอัพมาหมดกะสิเหลือประมาณหนึ่งร้อยโอ้ อาทิตย์นี้ก็จบแล้วสิพี่ปุ๊ก่อนสงกรานต์ฉลองเลย ว้าว สุดยอดมาก กี่เดือนเองพี่ปุ๊ แป๊บเดียวเองเนาะ สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ พี่แรมบอกยายแรมจะกลับค่ะ อ๋อ พี่แรมกลับบ้านเหรอ อุ้ยกลับบ้านเราพี่แรมเดี๋ยวเราไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์กันไลฟ์กัน นานๆกลับบ้านที แม่น้องเลหัวใจกอดกอดน้องวิวียาแรมดีค่ะ แม่น้องเลยาแรมดีค่ะ พี่ อ่าพี่ปูบอกแม่น้องเลวิวีดีจ้า พี่แรมบอกเดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ใครกลับบ้านใครเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ราบรื่นราบรื่นกันทุกคนเลยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยราบรื่นกันนะคะ พี่แพทบอกได้ยินว่าจะมาเที่ยวราชบุรี พี่แพทมายังเอ่ย น้องได้ยินน้องจะทักอยู่ว่าถ้ามาราชลีก็แวะหากันน้องบ้างเด้อ <laughs> น้องทางผ่านไปราชลีนะคะ น้องวิวีบอกพี่แพทดีค่ะ พี่นัสกลสวัสดีครับ น้องวิวีนะคะ พี่แพทหัวใจกอดกอดพี่สงวน เอ้า น้องว่าน้องใส่เสื้อกอดพี่สงวนแล้วนะ พี่สงวนสวัสดีครับ พี่แพทน้องวิวีหัวใจนะคะ น้องวิวีหัวใจขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ ขอตัวนะคะ น้องน่านจ้า พี่ปุ๊ขอบคุณมากค่ะพี่ปุ๊ เดี๋ยวน้องตามไปเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยว คอมเมนต์น้องไหลหาย หาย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  น้องเลงสติกเกอร์มานะคะ น้องวิวีสติกเกอร์มาขอบคุณนะคะ พี่แรมบอกจำได้ค่ะ มาดูแล้วน่ารักสดใสค่ะน้องน่าน ใช่น้องชอบมากเลยพี่แรม น้องตั้งอยู่โต๊ะทำงานนี่แหละก็มองไปทุกคนแบบว่าอยากได้กันนะ ทุกคนเห็นแล้วก็อยากได้ พี่นัทสวัสดีครับ คุณน้องเล น้องวิวีแม่น้องเลสติกเกอร์กอดๆมานะคะ พี่แรมวิวีดีค่ะ นี่ไงพี่สงวน โอเค love แปดขอบคุณมากค่ะ พี่สงวน ก็คือพี่ขอแค่ใจนะคะ ขอบคุณนะคะพี่จี สวัสดีค่ะพี่จี คิดถึงทุกคนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานก็คิดถึงทุกคนนะคะ ช่วงนี้เคลียร์งานก่อนหยุดสงกรานต์เนาะสไปน่านลางานหลังสงกรานต์หลายวัน รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด วันนะคะ กลับบ้าน เลยต้องรีบเคลียร์งานนะคะ น้องบีบี้มามาพี่น่านวิบเดินทางก่อนนะแล้วนะ อ้าวน้องบีบี้เดินทางวันไหน น้องบีบี้เดินทางวันไหนเนี่ย เราจะได้เจอกันไหม เราอยู่ใกล้กันนะ น้องบีบี้เราอยู่ใกล้กันนะ เราจะได้เจอกันไหม พี่ธนกร สวัสดีค่ะ พี่ธนกร ขอบคุณ ฮัลโหล ฮัลโหล น้องน่าน น้องน่าน พี่ธนกรหรือพี่ปูเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่นะสวัสดีครับ คุณจี้นะคะ แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง สวัสดีค่ะ พี่ แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะ สวัสดีทุกคนมาชมไลฟ์สดด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่จี ขอบคุณค่ะ พี่แรมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ พี่นะสวัสดีครับ คุณธนากร น้องวิวีพี่ธนากรนะคะ แล้วก็พี่จีนะคะจากน้องวิวีพี่แพทบอกไอ้หมกไอ้หมก พี่ธนากรก็ฮัลโหลฮัลโหลน้องวิบน้องวิบนะคะ พี่สงวนก็แม่น้องเลสวัสดีครับ คุณยายแลมแม่นกน้อยสวัสดีค่ะ น้องแอน น้องแอน สวัสดีค่ะ น้องแอน สวัสดีค่ะพี่น่านนะคะ น้องแอน สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องแอน ขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่แพทก็แม่นกน้อย พี่ธนากรก็น้องแพท พี่จีหัวใจกดกอดพี่จีน้อง เออ น้องใส่ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เสร็จน้องก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เพราะว่าน้องจะขึ้นประมาณ สิบห้า นาที ตอนนี้เวลา สิบสาม นาทีแล้วนะคะ ทักทายก่อนทำงานนะคะ วันนี้มาเช้าก็เลยถือโอกาสขึ้นทักทายทุกท่านหน่อย ก็ลุงนัดเรียก อะไรเนี่ย ก็ลุงนัดเรียกก่อนค่ะพี่น่าน อ๋อ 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 โอเค โอเค ตามสบาย พี่จี พี่จีหัวใจกอดกอดน้องแอน สวัสดีค่ะ คุณแพตตี้ พี่จีหัวใจบวกบวกนะคะ พี่แรมก็คุณธนกรสวัสดีค่ะไม่ต้องเลพี่แพทสวัสดีค่ะ พี่จีหัวใจ อ้าว น้องอ่านคอมเมนต์ช้าขนาดนี้นี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะคะ พี่จีหัวใจบวกบวกพี่แพท พี่จีชาแนลนะคะ น้องแอนก็สวัสดีค่ะ คุณจีนะ พี่จีหัวใจบวกบวกเดี๋ยวนะ น้องใส่เสื้อเกราะให้น้องแอนก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ทักทายกันนะคะ ก็ไปทักทายกันได้นะคะสะใภ้น่านใส่สะพานให้แล้วเนาะ ทุกคนสามารถไปหากันได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทักทายกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปทักทายกันที่บ้านก็ไปได้เลยนะคะ อย่างน้องแอน อย่างเงี้ยน้องแอน ใครไปหาน้องแอนหรือยังเอ่ย ลุงสงวน พี่ขอแค่ใจนี้ก็ตั้งแต่เริ่มทำกันเลยนะ พี่ขอแค่ใจเนาะ ตั้งแต่น้องเก็บเวลาเลย พี่ พี่สงวนก็มาหาในนามของพี่ขอแค่ใจ แล้วก็บ้าน บ้านเล็กๆนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ บ้านรองบ้านอะไรก็มาหานะคะ จำได้นะคะ นอกนั้นก็มีน้องแอนนะคะ น้องแอนนะคะ ที่ ที่เข้ามา ที่รู้จักกันหลังจากที่ผ่านแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปหาก็ไปหากันได้เลยนะคะ พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก เอ้า เดี๋ยว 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 อุ้ย ขอ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน มันไหลลึดๆ มันไหลลึดๆ ทักทายกันตามสบายนะคะ คอมเมนต์ไหนที่สะใภ้น่านอ่านข้ามไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันอ่านไม่ทัน แล้วเวลาเลื่อนเมาส์อย่างนี้มันเลื่อนลงไปเยอะมากเลย สะใภ้น่านขอโทษขออภัยนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนหัวใจกอดกอด <laughs> พี่แปลว่ายังไม่ได้ไปไหน ยัง ยังไม่ได้จ้า โอเค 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 น้องขออนุญาตเลื่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันตามสบายนะคะ พี่ๆ พี่ป้าแจม พี่ป้าแจม สวัสดีค่ะ พี่ป้าแจม พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก สวัสดีค่ะ พี่ติ๊ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ทักทายกันตามสบายนะคะ น้องให้สะพานไปแล้วไปหากันได้นะคะ พี่ประแจมพี่ประแจมก็ยินดีกับพี่ประแจมด้วยนะคะ พี่ประแจมก็ผ่านแล้วได้พินมาเรียบร้อยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ อ่าพี่ติ๊กก็เนาะแม่น้องดีจ้านะคะ น้องบิบี้ก็ดีจ้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกสติกเกอร์นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ ถึงขอนแก่นแล้วอุ้ยน้องบิบี้ทำไม ได้กลับเร็วแท้ ถึงขอนแก่นแล้วเหรอจะถึงบ้านแล้วแล้วนี่ อุ้ย ถึงขอนแก่นแล้วแป๊บเดียวน่าจะไม่เกินเที่ยงถึงบ้านน้องบิ๊บ ว่างๆก็มาเที่ยวหาพี่บ้างเด้อ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วนัดเจอกันก็ได้เนาะ พี่ป้าแจ่มขึ้นนานยังเนาะไม่นานค่ะ พี่ป้าแจ่มได้สิบหกนาทีแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าแม่นกน้อยยัง เดี๋ยวนะ แม่นกน้อยน้องยังไม่ได้ใส่อันนี้ให้เนาะ โอเคอรุณสวัสดิ์มงคลทุกๆท่านนะคะ มีความสุขทุกๆท่านค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ น้องบีบีหัวใจบอกบอกพี่นัทบอกสวัสดีครับ คุณน้ำตาลนะคะ น้องแอนสวัสดีทุกท่าน หากเอ่ยชื่อไม่ครบหนูต้องขอโทษด้วยนะคะนะคะสะใภ้น่านเหมือนกันนะ คอมเมนต์อันไหนที่สะใภ้น่านอ่านข้ามหรือไม่เห็นไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถือว่าเราคุ้นเคยกันแล้วเนาะ ถือว่าเราเป็นเป็นเพื่อนสนิทเป็นพี่สนิทกันแล้วนะคะ อย่าถือสาเด้อ ทักทายกันตามสบายเด้อ อันถึงไหนแล้วเนาะ น้องวิบกับแม่นกพี่ติ๊กกับแม่นกนะคะน้องแอนก็สวัสดีค่ะแม่นกนะคะน้องวิบหัวใจบวกพี่นัทสวัสดีครับคุณติ๊ก น้องแอนบอกว้าวว้าวอะไรเนาะพี่สงวนติ๊กรักบ้านเกิดสวัสดีครับพี่ติ๊กก็คุณนัท คุณนัทดีจ้าอ้าปูชาเขียวสวัสดีค่ะปูชาเขียวยังมีชีวิตอยู่เลยยายทวดนาน <laughs> นึกว่าตกบ่อ อยู่ค่ะคุณปู คุณปู่ทวดยังอยู่ค่ะเออน้องไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานกี่วันแล้วเนี่ย พูดถึงแล้วก็เนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานกี่วันแล้วเนี่ย แต่น้องไปขึ้นไลฟ์บ้านเก่าอยู่เพราะว่าบ้านเก่าก็ไลฟ์ไปตาม <laughs> ตามขยเยิม <laughs> ไลฟ์ตามขยเยิมนะคะแล้วแต่โอกาสว่างเนาะว่างก็ขึ้นไม่ว่างก็ทำงานต่อนะคะ พี่สงวนชาเขียว ป้าแจ่มบอกปังปังจ้าขอบคุณค่ะปัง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 ลมบนจงมาลมบนจงมา เอาอีกแล้ว สะใภ้น่านจะนอกเรื่องอีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวสะใภ้น่านจะอ่านคอมเมนต์ไม่หมดป้าแจ่มน่ะพาน้องไปเห็นไหม ป้าแจ่มอ่ะขอให้ปังๆทุกคนนะคะทุกบ้านทุกช่องเลยนะคะที่มาหาสะใภ้น่านวันนี้นะคะ ขอให้ช่องปังๆยอดวิวทะลุล้านล้านวิวนะคะได้เงินใช้เป็นแสนๆเลยนะคะ ให้สมกับที่เราเหนื่อยกันเนาะ น้องแอนก็สวัสดีคุณชาเขียว น้องวิบพี่ชาเขียว พี่อ่าพี่นัสกล สวัสดีครับคุณแอนนะคะ น้องแอนก็สวัสดีคุณน้ำตาล ปู่ชาเขียว สวัสดีทุกๆท่านครับ น้องแอนก็หัวใจกดกด ป้าแจ่มชาเขียวสวัสดีค่ะ สติกเกอร์อ่าสไปแนนขออนุญาตผ่านนะคะ ก็ขออนุญาตขอบคุณสติกเกอร์ทุกทุกทุก ดวงเลยนะคะ ที่ให้สไปแนนสไปแนนขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ ป้าแจ่มชาเขียวดีค่ะ พี่นัทสวัสดีคุณชาเขียวขอบคุณสติกเกอร์นะคะ ปู่ชาเขียวไม่รู้จักใครเลยวะซาน <laughs> ไม่รู้จักใครเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์ ขอบคุณ love สิบเอ็ดจากพี่ติ๊กค่ะ พี่ติ๊กชาเขียวสวัสดีค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกๆสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปู่ชาเขียวบอกพินไม่หมด เอาแคนไปก่อน <laughs> ได้หมดค่ะ ถ้าสดชื่น ทั้งพิณทั้งแคนก็ได้หมดนะคะ เสียงเพราะอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ พี่สา สวัสดีค่ะ พี่สา เออ เมื่อกี้น้องลืมไปดูพี่สานะว่าพี่สาขึ้นหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะคะพี่สา ขอโทษด้วยนะคะ พอดีน้องมาถึงเร็วน้องก็เลยเออขึ้นขึ้นสักหน่อยทักทายสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานนะคะ ที่สำคัญเมื่อวานเช็คเหรียญน้องลด <laughs> เมื่อวานกลับไปเช็คดู อ้าวทำไมเหรียญลดอีกแล้ว ลดทุกวัน เช็คทีไรลดทุกทีนะคะ ลดแล้วลดอีกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้เป็นอะไร ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ น้องแอนบอกสวัสดีคุณรักนะอาหารใต้นะคะ พี่สาก็สวัสดีพี่รักนะอาหารใต้ก็คือพี่สานะคะ ที่เรียกพี่สาก็คืออ่าบ้านรักอาหารใต้นะคะ น้องแอนยังไม่ได้จับไม้จับมือใครก็ไปได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือน้องแอนก็เชิญที่บ้านได้เลย น้องแอนก็จะมีไลฟ์ทุกเที่ยงนะคะ ก็จะมีขึ้นไลฟ์เนาะช่วงเที่ยงเนาะน้องแอนเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่นัทก็สวัสดีครับพี่สา พี่สาแอนดีจ้า พี่ติ๊กคุณสาดีค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆค่ะ แม่น้องเลพี่สาดีค่ะ พี่สามาแมวดีจ้า ป้าแจ่มก็พี่ติ๊กดีจ้า ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ นัดดีจ้าจากพี่สานะคะ ป้าแจ่มก็อาหารใต้ดีค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆนะคะ แม่นกน้อยปีใหม่ไทยขอให้มีความสุขมากๆ ได้พบญาติพี่น้องพร้อมหน้าในวันสงกรานต์ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ แม่นกน้อยสาธุนะคะ เนาะทุกท่านก็เดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุขกันนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ พี่สาก็ชาเขียวดีจ้า ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ พี่สาอ่าติ๊ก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 นะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงนะคะ แม่นกน้อยอาหารมื้อเช้ามายังคะ อาหารมื้อเช้ามายังคะนะคะ อาหารมื้อเช้าวันนี้สะใภ้น่าน วันนี้สะใภ้น่านไม่มีอาหารเช้าลงคลิปเลย เพราะว่าตัดไม่ทันนะคะ ฝาก ฝากดูคลิปเก่าๆให้สะใภ้น่านด้วยนะคะ ฝากไปดูอาหารคลิปเก่าๆไปก่อนนะคะ อ่าเริ่มต้นก็จากแซนด์วิชนะคะมันช่วงเช้าไปทานแซนด์วิชกันนะคะ พี่สาจอดจอดไม่สะดวกจ้าขอบคุณค่ะพี่สา น้องอ่านสติกเกอร์น้องก็จะลงทุกท่านคะตอนนี้โบกโบกมือสีชมพูให้สะใภ้น่านได้เลยนะคะสะใภ้น่านจะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จบสะใภ้น่านก็จะขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ โบกมือสีชมพูให้สะใภ้น่านได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้มีความสุขตลอดวันนะคะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขทำอะไรก็ขอจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยกมือสีชมพูให้สะใภ้น่านได้เลยค่ะสะใภ้น่านขออ่านคอมเมนต์จบต่อก่อนนะคะ อ่านคอมเมนต์จบสะใภ้น่านก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะแม่นกน้อยอาหารมื้อเช้ามาย่างนะคะพี่สาก็จะจอดน้องแอนกด love แล้วค่ะขอบคุณค่ะน้องแอนพี่นัทบอกสวัสดีครับคุณแม่นกน้อย อี คิว ห้าห้าห้ายิ้มหวานมาเลยขอบคุณค่ะคุณ อี คิว ขอบคุณนะคะ ยิ้มหวานหวานฟันขาวๆมาเลยนะคะ สุดที่รักรักที่สุดสวัสดีค่ะ <coughs> เจอสุดที่รักเสียงแหบเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ สุดที่รัก คิดถึงคิดถึงนะคะ สุดที่รัก คิดถึงนะคะ สุดที่รักจ๋า ขอบคุณนะคะ มาทักทายกัน พี่ติ๊กสุดที่รักสวัสดีค่ะ ปู่ชาเขียวระวังเด้อใครที่ใช้บ้านเดียว แต่อยู่หลายๆช่อง พร้อมๆกันแล้วจะหาว่าไม่บอก อ๋อ โอเคเข้าใจกันนะคะทุกคน แล้วจะหาว่าไม่บอกนะคะ ทุกคนระวังนะคะ ใครที่ใช้บ้านเดียวแล้วอยู่หลายๆช่องนะคะ เช่นคนที่ถ้าเป็นโทรศัพท์มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะหลายๆช่องเนาะแต่ใครที่ใช้คอมสามารถใช้ไปอยู่หลายบ้านได้นะคะยังไงก็ต้องระวังนะคะ ฟังปู่ไว้นะ ปู่เขามีประสบการณ์ด้านนี้มาอ่าเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ ต้องฟังปู่นะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ปู่ขอบคุณนะคะพี่ติ๊กบอก อี คิว สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีคุณ อี คิว ค่ะนะคะ แม่น้องเลชาเขียวนะคะ ชาเขียวสวัสดีค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆรัวๆนะคะปู่ชาเขียวแม่น้องนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆรัวๆนะคะน้องแอนบอกสวัสดีคุณสุดที่รักนะคะพี่นัทสกลบกมือบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นัทสุดที่รักคิดถึงนะครับน้องน่านคิดถึงเหมือนกันค่ะสุดที่รักขอบคุณนะคะ พี่สิทธิ์สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะคะพี่สิทธิ์นะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้องไม่ได้แวะไปหาพี่นานเลยนะคะ ขอบคุณนะคะยังคิดถึงกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวน้องจะแวะไปหานะคะ ขอบคุณนะคะพี่สิทธิ์ใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือกับพี่สิทธิ์นะคะ ก็คือท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะคะ บ้านพี่สิทธิ์นะคะ จับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ อ่าพี่สิทธิ์เคยมาบ้านน้องอยู่นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ณสกลพี่สาอาหารใต้น้องแอนขอบคุณนะคะ คุณยายแล่มขอบคุณค่ะป้าแจ่มขอบคุณค่ะ แม่นกขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณนัทและทุกๆท่านในห้องนี้ค่ะนะคะจากแม่นก ขอบคุณนะคะ อ่านสติกเกอร์จบแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ท่องเที่ยวสวัสดีค่ะ ชาเขียวสวัสดีค่ะจากคุณยายแล่มนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะคะสัปดาห์หน้าจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ อ่านจบแล้ว ขอบคุณพี่นัทขอบคุณคุณยายแล่มขอบคุณน้องแอน ขอบคุณแม่นก ขอบคุณพี่ติ๊ก ขอบคุณพี่สา ขอบคุณพี่สิทธิ์ ขอบคุณสุดที่รักนะคะ ขอบคุณแม่น้องเลนะคะ ขอบคุณพี่พี่สงวนนะคะ ขอบคุณแม่นกนะคะ ใครที่น้องไม่ได้เอ่ยชื่อ ขอบคุณน้องวิบบี้นะคะ ขอบคุณพี่ธนากร ขอบคุณพี่ปูขอบคุณพี่แพทนะคะ ขอบคุณพี่จีนะคะ ใครที่น้องไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะคำพูดใดที่พูดไปแล้วไม่ไม่สบายใจใครก็สะใภ้น่านขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ